นี่ค่ะ เปิดฝาเลย อูกำลังเดือดเลยค่ะ นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ก็ใส่ไปหลายอย่างอยู่ค่ะนะคะ มีทั้งเล็บมือนาง แล้วก็มีทั้งเลือดไก่นะคะ แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ ใส่เห็ดออรินจิด้วยนะคะ ดูสิคะ อู้ย ควันขโมงโฉงเฉง นี่เท้าไก่ใหญ่มาก เอาซดร้อนๆนะคะ เป็นยังไงคะเพื่อนๆดูสิคะ น่าทานมากเลยค่ะ ครบเครื่อง ครบเครื่องเรื่องต้มยำ เป็นต้มยำน้ำใสนะคะ ชิมดูก่อน ว้าว สุดยอดเลยค่ะ นะคะ เป็นต้มยำน้ำใส เพราะเราเราก็ไม่ได้ใส่คนอก้อนนะคะ ใส่เป็นมะขามเปียกเอาค่ะ <laughs> แล้วก็ให้มีความเพิ่มความเปรี้ยวหวานด้วยมะเขือเทศนะคะ แล้วเราโรยพริกด้วยพริกแห้งนะคะ เพิ่มรสชาตินิดนึงนะคะ จะได้ออกเป็นแบบ นี่คือต้มยำน้ำใสนะคะ ต้มยำน้ำใส ต้มยำตีนไก่ สูตรของใครสูตรของมันนะคะ บ้านไหนก็คงจะไม่ทำเหมือนกันหรอก <laughs> แต่ของสุขอยู่ที่ใจชอบทำแบบนี้ค่ะ นะฮะ แล้วก็เราก็จะต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใส่ให้ครบเลยค่ะ เครื่องต้มยำที่ที่มีอยู่นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จุกๆเลยค่ะ นะฮะ ต้มไปจนกว่าตีนไก่จะเปื่อยนะคะ ต้มไปแล้วก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ชิมดูรสชาติ นี่แหละค่ะ ทำกับข้าวไม่มีอะไรเยอะค่ะ นะคะ เพราะเราเป็นแม่บ้าน นี่แหละค่ะกับข้าววันนี้ก็คือต้มยำตีนไก่นะคะ ต้มยำน้ำใสค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปนะคะ แล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ